ประตูบุญกำลังจะเปิดโชคลาภกำลังจะเดินหน้าเข้ามาหาชาวราศีพฤษภที่ละขา ใครที่เหนื่อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุญที่สร้าง ไม่ว่าจะเป็นบารมีแห่งครูบาอาจารย์ กำลังจะกลับมาตอบแทนชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ที่ราคา ใครที่เชื่อในเรื่องของพลังงานแห่งดวงดาว ให้กดติดตามใครอยากจะขึ้นสวรรค์ใครอยากจะถูกหวย แชร์ ที่ราคาเตรียมตัวสาธุ เตรียมตัวสาธุสำหรับชาวราศีพฤษภในรอบเดือนนี้เพราะนั้นชาวราศีนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ ไพ่กงล้อแห่งโชคเป็นสัญลักษณ์แห่งดาวพุธ เรื่องการเดินทางเรื่องการเจรจาเรื่องของโชคลาภก็จะมาชาวราศีนี้ถือว่าเป็นคนที่ แรงบุญเก่าๆแรงปรารถนาเก่าๆกำลังจะกลับมาหาชาวราศีพฤษภ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรที่ยังไม่ แน่ใจเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือว่าเจ้าของพลังแห่งความมั่นคงชาวราศีนี้ต้องบอกนะว่าต้องเหนื่อยก่อน เหนื่อยก่อนแต่จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ เรื่องงานเรื่องการ เรื่องครอบครัว เรื่องของความสัมพันธ์ของคนในที่ทำงานจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องบอกว่าชาวราศีนี้ไม่ว่าจะเป็น ดาวจันทร์ ไพ่ดีมิเตอร์หรือหมายความว่าเป็นเรื่องของพระแม่ธรณี ใครที่กำลังวางแผน เกี่ยวกับเรื่องของ ทำงานประจำไปด้วย แล้วอยากจะก่อร่างสร้างตัวเอง ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดิน ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้หรือใครจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็ถือว่าโชคจะเข้าข้างชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เอาเป็นว่า สำหรับชาวราศีนี้เนี่ยต้องบอกนะว่าใครที่คิดจะคบกับชาวราศีพฤษภ ต้องเป็นคนที่อดทนแล้วต้องเป็นคนที่ไม่เป็นคนขี้อิจฉาชาวราศีนี้มีความตรงไปตรงมาเป็น character ชาวราศีนี้ฝันแม่นเป็นพิเศษชาวราศีนี้ดูเซอร์เซอร์แต่ไม่ธรรมดาละกัน ใครคิดจะลองดีกับชาวราศีนี้เอาเหอะเดี๋ยวเกิดเรื่องใหญ่ เรื่องการเรื่องงานใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของสถานะตำแหน่ง ที่จะโตขึ้นต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้จะมีความบันเทิงเกิดขึ้น จะมีทั้งศัตรู จะมีทั้งมิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือชาวราศีนี้อย่างเป็นแน่ไพ่เทวดามาแน่นอน เพราะนั้นไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของดาวพฤหัส อิทธิพลจากดาวพฤหัสเป็นเรื่องของการเรียน การศึกษา อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการต่างๆหรือหมายความว่าไพ่ใบนี้ มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาของเราโดยตรงเป็นนักพยากรณ์ได้มาอาจารย์ ชาวราศีนี้เป็นนักพยากรณ์ก็ได้แต่หลายๆครั้งที่ชาวราศีพฤษภพอได้ข้อมูลมาแล้ว ก็มักจะดีดออกไม่เป็นอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ต้องฝึก นะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ผู้ใหญ่ นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเรียกเข้าหา จะเรียกเข้าพบไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย แล้วคราวนี้แหละ เซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีนี้อย่างเป็นแน่จะมีงานใหญ่เข้ามาจะมีโปรเจกต์ที่ทำให้ชาวราศีนี้มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงเดือนนี้ที่รักขา แล้วใครที่ไม่เคย ทิ้งในเรื่องของการทำบุญ ไม่เคยทิ้งในเรื่องของการกตัญญู ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาหาชาวราศี พฤษภอย่างเป็นแน่นะว่ากันเช่นนี้เลยแต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งของชาวราศีพฤษภ ไพ่ปีศาจหรือว่าไพ่ เดวิล ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของดาวราหูแต่เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ใครที่ทำธุรกิจสายบันเทิง หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่มันรู้สึกว่านิยามสังคมมันให้ออกเป็นแบบเทาๆแต่ไพ่ใบนี้มันอยู่ตรงกลาง โลกเรามีทั้งมุมมืดมุมสว่างแล้วก็ช่วงโผล่เพล นะใครที่ทำธุรกิจสีเทาอันนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่าจะมีในเรื่องของการ ปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นผับไม่ว่าจะเป็นบาร์จะจะเป็นคาราโอเกะร้านนวดแบบนวดดืบนวดดืบไอ้พวกนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วใคร ที่เกิดในราศีนี้แล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าโดดเด่นที่สุด จะมีการเดินทางหรือหมายความว่าจะมีเรื่องของญาติพี่น้อง ที่เราอยากจะให้ไปหาเต็มทีแล้วไม่ไม่ไม่ได้สักทีว่าอาจารย์ ในช่วงเดือนนี้แหละจะมีในเรื่องของการได้เจอได้เจอญาติพี่น้องคนที่เรารัก ท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกอันนี้สำหรับดูดวงโดยเฉพาะส่วนเรื่องรายละเอียดก็จะขึ้นอยู่หน้าจอนี้แอดไลน์ได้ แล้วท่านใดไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีอาจารย์อยากจะเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือ จงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีสุพิชยา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย รุ่นพรีเมียมผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษก กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนที่อยู่เอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด สำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์ สำหรับชาวราศี พฤษภนะช่วงนี้ถามว่าออร่าเข้าไหมออร่าเข้าเต็มที่แล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็เข้าแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของโชคชะตาที่กำลังรออยู่ กำลังที่จะหล่นมาอยู่บนตักชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจาก ทะเบียนรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจากทะเบียนบ้าน ออฟฟิศต่างๆหรือว่าหมายเลขทะเบียนรถที่เราไปขึ้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีความเป็นพิเศษ จะทำให้ชาวราศีนี้ มีโชคมีลาภครั้งใหญ่ที่ราคาที่รักแม่ไม่อยากจะพูดเลย บางท่านอาจจะนึกในใจไอ้เทพไอ้เหี้ยพ่อมึงตายมึงนี่ทายหีทายแต่ทายหมอยไปเรื่อยเปื่อยเลยจนกูเนี่ยเชื่อมึงหัวปักหัวปั๊ม แต่ถามว่า ไอ้ความโชคดีเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนหรือเปล่า ทุกคนอยู่ที่ว่าเราสะสมบุญเก่ามาแยะขนาดไหน แล้วเราได้เพิ่ม บุญใหม่เข้าไปขนาดไหน อันนี้มีความสำคัญ แต่ถ้าเรามีความเชื่อจนหมดใจว่าสักว่า เคยเห็นตัวเองว่ากูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไอ้เหี้ย ร้อยยี่สิบล้านเนาะๆแล้วเราก็เชื่ออย่างนั้นแล้วบางครั้งฝันถึงมันเลยเชื่อเถอะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีพฤษภจำไปว่า ชาวราศีนี้ เป็นคนที่มีดวงในเรื่องของโชคลาภร้อย แต่ในเรื่องของการทำมาหากินอาจารย์ขอเตือนไว้อย่างหนึ่ง การไว้เนื้อเชื่อใจ อันนี้ก็มีความสำคัญไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไมเนอร์เล็กๆเท่านั้นแต่มันก็มีความทำให้ เรารู้สึก รำคาญอกรำคาญใจได้ หรือหมายความว่าลูกน้องบริวารของเราทำอะไรไม่ตรงไป ตรงมาอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ได้ถ้ามันลุยหน่อยหนึ่งมันสามารถอาจจะลุยทำให้เสื้อเราขาดวินอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภต้องบอกว่า กว่าที่จะมีกินมีใช้ต้องผ่านบททดสอบอันหนักหน่วงของชีวิตให้ได้ถ้าผ่านได้ละอาจารย์บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะอยู่ในกำมือของชาวราศีนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินแสนไม่ว่าจะเป็นเงินล้านไม่ว่าจะเป็นหนี้เป็นสิน ก็สามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินแล้วกลับมาร่ำรวยได้ทีละขา ว่ากันแบบนี้ส่วนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องบอกนะว่าชาวราศีนี้มีโอกาสไปไหว้พระใหญ่ ถ้าไม่มีโอกาสให้ญาติพี่น้องไหว้ที่ประเทศไทยนี้ก็ได้ โทรไปเลย อีหลวง อีเหี้ยมึงยังไม่ตื่นอีกเหรอแม่ เดี๋ยวโอนตังค์ให้มึงหมื่นหนึ่ง มึงไปทำบุญหน่อย เออซื้อข้าวซื้อของไปแจกเด็กยากจนเออเด็กพิการ เข้าวัดร้อยหนึ่ง เออ ให้พระธรรมดาอย่าให้เจ้าวาดนะ เอออีดอกอ่ะแค่นี้แล้วกัน มันสามารถที่จะ ส่งต่อกันได้ในเรื่องของบุญเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกตศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์ หรือจะเป็นพระพุทธโสธรศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะไปขอพรได้ จำไว้ว่าพระพุทธเจ้าใหญ่สุดแล้ว หรือบางท่านเชื่อในองค์เทพต่างๆจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมอันนี้ก็ดี อ่ะว่ากันเช่นนี้เพราะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ขึ้นมาชุดนี้สำหรับเดือนหน้าเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเปิดประตูให้กับชาวราศีนี้ ได้หายใจหายคอลื่นขึ้น แล้วชาวราศีนี้การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ เป็นพลังแห่งการเสริมให้ตัวเองเนี่ยทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักรักษาเรา เจตนาที่ดีของชาวราศีพฤษภจะส่งผลในดวงชะตาดีวันดีคืนที่รักขาที่รักขา ท่านใด อยากจะร่วมทำบุญบริจาคสมทบเงิน ซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง อาจารย์ตั้งใจไว้หนึ่งร้อยคัน แต่ก็ใช้เวลายาวนานพอสมควรนะโรงพยาบาลแหลมฉบังอาจารย์ตั้งใจไว้ว่า จะนำรถวีลแชร์ที่พวกเราร่วมกันบริจาคทานให้มาเนี่ยเอาไปให้ผู้ยากไร้ได้ใช้ในโรงพยาบาล เอาไปให้คนเฒ่าคนแก่ได้ไว้ใช้ในโรงพยาบาล หลายหลายครั้งที่พวกเราเข้าใจผิดว่าการทำบุญกับวัด การทำบุญกับเจ้าอาวาสจะทำให้เราขึ้นสวรรค์ดาวดึงส์ แต่เคยสังเกตไหมว่าเหล่าเศรษฐีต่างๆเนี่ยจะทำบุญให้กับโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลคือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วอานิสงส์แรงมากๆนะจำข้อนี้ไว้ดีๆแต่อย่าได้ขาดในการทำบุญกับวัดการตักบาตรคืออานิสงส์ที่แรงที่สุดการให้ทานกับคนยากคนจนเด็กๆคนแก่ยากไร้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ แรงที่สุด ในทางพระพุทธศาสนา เพราะนั้นใครจะ ร่วมบริจาคก็ แบงก์กสิกรไทย หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สุพิชยา ลวะปารยะ แล้วใครที่มีเงินในแบงก์แยะก็ไม่ต้องใส่ไว้แยะ เพราะตอนที่มันดึงเงินเราออกไปเนี่ยมันไม่มีใครบอกเรา แบงก์ก็ไม่ได้มารับผิดชอบเพราะฉะนั้นจงเก็บเงินสดไว้กับตัวเองให้เยอะ ถ้าไม่ปลอดภัยก็ซื้อตู้เซฟไว้ที่ราคาอ่ะว่ากันเช่นนี้แล้วสำหรับเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ย มีหลายๆท่านถามอาจารย์ว่าอาจารย์ หนูย้าย ร้านจากอีกที่หนึ่งแล้วไปอีกที่หนึ่งทำไมรู้สึกว่า มันขายไม่ดีเหมือนแต่ก่อนหรือบางท่านเคยเปิดธุรกิจเพียงหนึ่งคูหา แล้วพอมาขยายเป็นสองคูหาลูกค้ามันหายหมดเลยว่ะอาจารย์ ทุกองศาที่มีการปรับเปลี่ยนดวงเราก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน โง่เฮงของเราหรือว่านรลักษณ์ของศาสตร์ในนรลักษณ์ศาสตร์ของเราก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน คำว่าโง่เฮง โง่คือห้า มันคือเรื่องของธาตุมันไม่ใช่เฉพาะแค่หน้า แต่มันคือทั้งหมด นรลักษณ์ของเราจะเปลี่ยนไปตามอายุไขตั้งแต่เกิดยันตาย ดวงเราก็เช่นเดียวกันสถานที่อยู่อาศัยก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดการขยับปรับเปลี่ยน แล้วเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นพระภูมิเจ้าที่ ฉโลกกับเรา เราก็รุ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปวางผิดที่ผิดทางไปทับทางเดินของเขา ไปทำอะไรที่มันไม่ได้เกิดความเคารพในสถานที่นั้นๆมันก็ก่อให้เกิดความ ไม่ร่มเย็นเกิดขึ้นกับเรา แล้วอาจารย์มีสูตรง่ายๆที่พวกเราจะนำไปใช้ได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดในปีเถาะ เกิดในปีชวดเกิดในปีระกาปีไหนก็แล้วแต่ ยังไม่ต้องไปสนใจเอาพื้นฐานก่อนถ้าทำพื้นฐานนี้ได้ ถือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผ่านในเรื่องของการ จัดฮวงจุ้ยแล้วกฎข้อแรก ตำแหน่งหน้าบ้านถือว่าสำคัญไหมสำคัญมากๆหน้าบ้านของทุกหลัง แนะนำว่าให้เปิดไฟในช่วงเวลากลางคืนทิ้งไว้เลยดวงหนึ่งก็ยังดี หรือจะเปิดให้มันสว่างวาบเลยอันนี้ก็ดี กฎข้อแรกกฎข้อที่สองความสะอาด มีความสำคัญไม่แพ้กันทั้งสองกฎนี้ เพราะนั้นขอให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย หน้าบ้านโล่งกว้างสะอาดไม่รกรุงรังแล้วถามว่าอาจารย์หนูจะปลูกดอกไม้ต้นไม้ได้หรือเปล่าได้ แล้วใครที่มีพระ ประจำบ้านเนี่ยแล้วไม่รู้จะจัดตั้งยังไงอาจารย์หนูเพิ่งย้ายบ้านเข้ามาใหม่เพิ่งย้ายร้านเข้ามาใหม่ จะไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่เราเคารพบูชา ให้หันออกมาจากหน้าบ้าน เอ้ยจากในบ้านเนี่ยให้หันออกมาทางหน้าบ้านเมื่อเราเดินเข้าประตูเรารับพลังดีเลย เรารับความเป็นมงคลเข้ามาหาเราเลยถ้าเป็นห้องพระก็เช่นเดียวกัน เปิดประตูเข้าไปเจอหิ้งพระขึ้นมาเลย อันนี้ถือว่าเป็นมงคลมากๆ แล้วทางสัญจร อย่าได้มีอะไรไปกีดขวางมันหมายถึงเรื่องของอะไรมันเหมือนกับเศษหญ้าเศษฟางที่ไปปิดตามร่องน้ำต่างๆมันทำให้น้ำเน่า เงินก็เช่นเดียวกันต้องการทางสัญจรที่สะดวกสบาย นะสิ่งที่อาจารย์จะฝากไว้ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดบ้านปรับบ้านไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะว่าใครก็แล้วแต่ที่เชื่อในเรื่องของความศรัทธา เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ที่อาจารย์ให้ความเคารพ จงใช้กับเขาด้วยความสุภาพ จงให้เกียรติกระเป๋าสตางค์ของเราดูแลเขาดีๆเพราะเขาจะช่วยดึงดูดเงินทองมาให้เรา จงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพจงปฏิบัติต่อกระเป๋าสตางค์ของเราหรือว่าบ้านของเขาอย่างสุภาพ ฉันใดก็ฉันนั้นจงปฏิบัติต่อผู้คนเพื่อนมนุษย์ด้วยความสุภาพเช่นเดียวกัน ทำไมอาจารย์เทพมึงต้องมานั่งขายกระเป๋าว่าอาจารย์เทพมึงปัญญาอ่อนมึงไม่ไม่ขายน้ำพริกว่า อาจารย์ขายกระเป๋าสตางค์ ที่มาที่ไปของกระเป๋าสตางค์สุพิชยาสั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐี มาจากหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวคุณค่าไม่ดะจุนอิจิโร่เป็นผู้ที่เขียนไว้นานโขแล้ว แล้วอาจารย์ก็มีความเชื่ออย่างหมดใจ เหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่ บ้านเมืองของเราเกิดความวุ่นวายจากความโลภ โลภ อยากจะได้อำนาจโลภอยากจะมีเงินมีทองจนล้นตัว ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก็บอกอยู่แล้ว คำว่าพอเพียงคือคำว่าพอดีมีแค่พอดีอุ้มชูตัวเองได้มึงไม่ต้องไปแบกเรื่องหนี้สินไม่ต้องไปโลภจนต้องไปฆ่าไปแกล้งคน ไม่ได้บอกว่าให้จนหรือรวย ถ้าสามารถทำให้ตัวเองรวยได้แล้วความรวยนั้นอุ้มชูตัวเองได้แล้วแล้วเผื่อแผ่ไปถึงสังคม อยากจะรวยก็รวยไปเลย เพราะนั้นวันนี้กินข้าวก็สองจานอ่ะพิเศษเลยขาหมูพิเศษแปดสิบบาทมึงยัดหาเข้าไปเหอะไอ้เหี้ยยังไงก็อ้วกแตก ก็แค่นี้ แล้วถามว่าเรานอนนอนแค่ไหน ปี้กันตีลังกาปี้อ่ะถามว่าเล่นท่าอ่ะให้แถมแม่งระเบียงด้วย มันก็ใช้ไม่กี่ตารางเมตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าส่งต่อมาเป็นอะไรที่คลาสสิกที่สุด อ้าวเข้ามาเรื่องนี้ได้ไงวะ <laughs> อาจารย์ก็ไม่รู้ ย้อนกลับไปในช่วงนั้นมีกีฬาสีระหว่างสีแดงกับสีเหลืองที่มีความวุ่นวายทางความคิดกันเหลือเกิน สีแดงก็จะจ้องแต่จะเผา เผาไก่เผาปลาที่ศาลากลาง แล้วการแสดงเอกลักษณ์ต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อจะบอกว่านี่คือประชาธิปไตยฉันจะเผาบ้านใครก็ได้ฉันจะเผาถนนเส้นไหนก็ได้ ฮะ มันยาอ่อนอีดอกนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดในช่วงนั้นเองมันเกิดการที่ ชัตดาวน์ การเดินทางไปทำงานของอาจารย์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง จากนั่งรถตู้เนี่ยสายละยี่สิบห้าบาทเนี่ย เบาะเล็กๆถ้าวันไหนมีกีตาร์ก็ต้องไปอยู่ในสภาพนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง กว่าจะถึงสถานีรถไฟ บี ที เอส โดยปกติแล้วก็จะไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปลงศาลาแดงแต่วันนั้นเนี่ย เส้นทางการเดินรถเปลี่ยนไปจากมีนบุรีไปลง พระรามเก้าเจอหนังสือเล่มนี้แหละ อาจารย์ตัดสินใจซื้อกับซื้อหนังสือเสร็จอ่านอยู่สามรอบตัดสินใจซื้อกระเป๋าแม่งเลยอาจารย์เทพพอซื้อเสร็จมึงรวยเลยเปล่า ไม่รวยไม่มีจะแดก เพราะอาจารย์เนี่ยใช้เงินเกือบหมดของเงินเดือนทั้งเดือนเนี่ยสองหมื่นเนี่ยเงินเดือนสองหมื่นกว่าบาท แต่นำเงินสองหมื่นไปซื้อกระเป๋าสตางค์ถามว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์บอกเลยว่า ผ่านครึ่งปีไปแล้วแต่มันมีกฎอยู่สองกฎ กฎแรกคือกฎคูณสองร้อย ให้เอาราคากระเป๋าที่เรากำลังจะใช้ซื้อเนี่ยซื้อใช้เนี่ย คูณตัวเลขสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่สองต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เท่านั้นใช้แล้วรวยใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังมีลูกศิษย์อาจารย์หลายท่าน ที่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นไม่ว่าลูกโอนเงินล้านมาให้ไม่ว่าขายอพาร์ตเมนต์หลักแสนล้านไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจก็เปลี่ยนกระเป๋าของอาจารย์จากรุ่นธรรมดาเป็นรุ่น พรีเมียม อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผลบุญที่ได้สร้างมาขอให้ชาวราศีนี้ พบ แต่สิ่งที่มีแต่ความสุขความสำเร็จขอให้ประตูบุญ จงเปิดออกมาเพื่อต้อนรับความโชคดีให้ชาวราศีพฤษภที่รักขา